เอ๋ ไอตูดหมึกนะกินอะไรลูก กินอะไรล่ะคะ ไอตูดหมึกเอ้ย อันดำๆเนี่ยกินอะไรป้อนแม่มั่งอ้ำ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  อืม อืม น่ารักจังเลยป้อนแม่ได้ด้วย มาอ้ำอ้ำเลยอ้ำอ้ำอ้ำเร็ว อ้ำ รถใครวะรถใครวะ อ้ำนี่แน่ชื่นใจวะ มันยังเลย อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อย อร่อยไหมอ่ะป้อนแม่มั่งดิ โอ้โหกินคนเดียวเลยนะ แม่ยังไม่อิ่มเลย แม่ยังไม่อิ่มเลยอันดา จกดีๆดิลูกเออ จกดีๆไหม เนี่ย จะได้กินปะเนี่ยลูกวันเนี้ยฮะ อ้าว นี่แม่จกให้ อ่ะได้ละนี่หยิบเออป้อน โอ้ไม่ป้อนแม่บ้างเลยอ่ะอ้ำมั้งอ้ำ อ้ำเอ้า อืม อืม อ้าวอ้ำอ้ำ อ้ำ ตูดบึกอ่ะ รู้จักป้อนด้วย อ่ะหยิบไหม หยิบ หยิบไหม อืม อร่อยไหม อ้าวไอ้กินอะไรล่ะกินนิ้วหนูดิ ฮะ